พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดทำศูนย์พักคอยใต้ร่มพระบารมี เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ได้รับเชื้ออันเนื่องในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในหมู่ประชาชนเป็นจำนวนมาก ทำให้เตียงโรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ โรงเรียนหมอนทองวิทยา ได้มีโอกาสรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท จัดตั้งศูนย์พักคอยภายในโรงเรียนหมอนทองวิทยา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา และรับผู้ป่วยจากตำบลหมอนทอง มาเข้าพักรักษาตัวจนหายกลับไปสู่ครอบครัวอย่างมีความสุข ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ปวงข้าพระพุทธเจ้าอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ควรมิควร แล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางดวงรัตน์ ชิดเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนหมอนทองวิทยา
กราบแทบเบื้องพระยุคลบาท ขอเป็นข้ารองพระบาท